วัสดีจ้า วันนี้ต้มไก่บ้านค่ะ ต้มยำไก่บ้านใส่เห็ดนี่จ้ะ เห็ดรวมเลย กินข้าวกันค่ะทุกคน อันนี้ต้มยำไก่บ้านหรือต้มยำเห็ดก็ไม่รู้ เห็ดเยอะมาก กินให้สะใจเลย กินเห็ดเยอะๆนะคะ อร่อยดี เอาไก่กันคนละชิ้นสองชิ้นพอ เปลือง นี่ค่ะ นี่จ้ะ ที่น้ำเยอะไว้ซดนะ นี่ค่ะ ไก่หนึ่งตัว ไก่บ้านตอนนี้ 200 กว่าบาท ที่อื่นเท่าไหร่กันน่ะ นี่จ้ะ ต้มยำไก่บ้าน ไก่เปื่อยแล้วค่ะ ต้มมาสักพักแล้ว โอเค พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเห็ดมันจะเละเกินไป ปิดแก๊สได้เลย ใส่ผักชีใบยาวนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะ ชึบ คนให้ทั่วถึงกัน นี่จ้ะ ไก่บ้านเนื้อเขาจะน้อย เนื้อไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นไก่เหนียวอะเนื้อจะเยอะหน่อย หั่นชิ้นไม่ได้ใหญ่นะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะเหนียว จะเคี่ยวนานเกินไป นี่จ้า แล้วเดี๋ยวใส่พริกแห้งทุบ หรือพริกสดทุบนะคะ แซ่บๆ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ จุ๊บๆ